ปอทะเลคืออะไร ต้นปอทะเลมีชื่อสามัญว่า Coast cotton tree Yellow mallow tree ต้นปอทะเลมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Hibiscus tilliaceus L. จัดอยู่ในวงชบา หรือมาวาซีน และอยู่ในวงย่อยมัลวอยดีน ต้นปอทะเลมีชื่อท้องถิ่นอื่นว่า ขมิ้นนางมัทรี ผีหยิก บา โพทะเล โพทะเล ปอฝ้าย ปอนา ปอนาน ปอมุก ปอโฮ่งบารู เป็นต้น ต้นปอทะเลจัดเป็นไม้พุ่มกึ่งไม้ยืนต้นผลัดใบขนาดเล็ก มีความสูงของต้นประมาณ 3-5 เมตร เรือนยอดเป็นพุ่มแผ่กว้าง แตกกิ่งต่ำ ลำต้นมักคดงอ และแตกกิ่งก้านมาก เปลือกลำต้นเป็นสีเทาอมสีน้ำตาล เปลือกต้นด้านนอกเรียบเกลี้ยง หรือแตกเป็นร่องตื้นๆ มีช่องระบายอากาศ เป็นแนวตามยาวของลำต้น ส่วนเปลือกด้านในเป็นสีชมพูประขาว มีความเหนียว สามารถลอกออกจากลำต้นได้ง่ายโดยพันไม้ชนิดนี้จะมีเขตการกระจายพันธุ์ตั้งแต่ประเทศอินเดีย จีน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปจนถึงทางตอนเหนือของประเทศออสเตรเลีย ส่วนในประเทศไทยสามารถพบได้ทั่วทุกภาค โดยมักพบขึ้นตามชายฝั่งทะเล ป่าชายเลน ป่าแม่น้ำลำคลอง ที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของน้ำกร่อย หรือตามชายป่าดิบชื้นใกล้ชายฝั่ง ป่าดิบแล้งและป่าดิบเขา ไปจนถึงระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,400 เมตร ใบต้นปอทะเล ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับ แผ่นใบมีลักษณะเป็นรูปหัวใจ โคนใบกว้าง ใบมีขนาดกว้างประมาณ 7-15 เซนติเมตร และยาวประมาณ 8-15 เซนติเมตร ปลายใบเรียวแหลมเป็นหางยาว โคนใบเว้าส่วนขอบใบเรียบ แต่บ้างก็ว่าหยักแบบทีๆเนื้อใบมีลักษณะค่อนข้างหนา ผิวใบด้านบนมีขนบางๆถึงเกลี้ยง ส่วนท้องใบเกลี้ยงหรือมีขนละเอียดรูปดาวสีขาว มีเส้นแขนงใบออกจากโคนใบประมาณ 7-9 เส้น และที่เส้นกลางใบอีก 4-6 เส้น ก้านใบเป็นสีแดง ยาวประมาณ 2-7 เซนติเมตร และมีหูใบขนาดใหญ่ที่โคน ก้านใบยาวประมาณ 3 เซนติเมตร และร่วงได้ง่าย ดอกต้นปอทะเล ออกดอกเป็นช่อกระจุกสั้น หรือเป็นช่อแขนง โดยจะออกตามซอกใบหรือตามปลายกิ่ง อาจมี 1 ดอกหรือหลายดอก ช่อดอกยาวประมาณ 8-12 เซนติเมตร ส่วนก้านดอกยาวประมาณ 1 เซนติเมตร มีใบประดับคล้ายหูใบ 1 คู่ จะติดอยู่ที่โคนก้านดอก มีริ้วประดับประมาณ 7-10 กลีบ เชื่อมติดกันประมาณกึ่งหนึ่งของความยาว ส่วนปลายแยกเป็นแฉก มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยม ส่วนกลีบเลี้ยงดอกมี 5 กลีบ อยู่ติดทนทาน กลีบเลี้ยงเป็นสีน้ำตาล ลักษณะเป็นรูปใบหอก ปลายกลีบแหลม และมีขนทั้งสองด้าน ส่วนกลีบดอกมี 5 กลีบ ลักษณะเป็นรูปไข่กว้าง หรือไข่กลับ กลีบดอกบางเป็นสีเหลือง เรียงซ้อนเกยทับกัน บริเวณโคนกลีบด้านใน เป็นสีม่วงหรือสีแดงเข้ม มีเกสรเป็นแกนยื่นออกมา เมื่อดอกเริ่มบานจะเป็นสีเหลือง และเมื่อดอกบานเต็มที่จะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 5-10 เซนติเมตร พอดอกโรยแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มหรือสีแดง และสามารถออกดอกได้เกือบตลอดทั้งปี หรือออกในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม ผลต้นปอทะเล ลักษณะของผลเป็นรูปทรงกลม หรือเป็นรูปไข่เกือบกลม มีขนาดกว้างประมาณ 1.5-2 เซนติเมตร เปลือกผลแข็งและมีขนสั้นละเอียดคล้ายขนกำมะหยี่ ผลเมื่อแก่จะแตกเป็น5ภู อ้าออกและติดอยู่กับต้น ภายในผลมีเมล็ดขนาดเล็กสีดำอยู่เป็นจำนวนมาก ลักษณะของเมล็ดเป็นรูปไต เกลี้ยง สามารถออกผลได้เกือบตลอดทั้งปี ข้อมูลทางเภสัชวิทยาของต้นปอทะเล 1. ในปอทะเลมีสารต้านอนุมูลอิสระและมีสารต่อต้านเอนไซม์ไทโรซิเนส 2. ไซยานิดิน ไตรกลูโคไซด์เป็นแอนโทไซยานิน ชนิดหลักที่พบได้ในดอกปอทะเล ประโยชน์และสรรพคุณของต้นปอทะเล 1. ใบสดนำมาคั้น เอาแต่น้ำใช้เป็นยาหยอดหู แก้หูอักเสบ และหูเป็นฝี 2. ใช้ดอกนำมาต้มกับน้ำนม ทิ้งไว้ให้เย็น แล้วนำมาหยอดหู เพื่อรักษาอาการเจ็บในหู 3. รากใช้เป็นยาแก้ไข้รักษาอาการไข้ 4. ใบอ่อนนำมาตากแห้ง ใช้ชงกับน้ำ ดื่มเป็นยาแก้ไอ แก้หลอดลมอักเสบ 5. เปลือกมีสรรพคุณทำให้อาเจียน 6. เมือกที่ได้จากการนำเปลือกสดแช่กับน้ำ ใช้ดื่มเป็นยาแก้โรคเกี่ยวกับทางเดินอาหาร 7. รากมีสรรพคุณเป็นยาระบายท้อง ส่วนใบใช้เป็นยาระบายอ่อนๆ 8. รากนำมาต้มกับน้ำ ดื่มเป็นยาขับปัสสาวะ 9. ในรัฐเประที่ประเทศมาเลเซีย จะใช้เปลือกต้นปอทะเลทำเป็นยาผงเพื่อใช้เป็นยารักษาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ 10. ใบนำมาบดให้เป็นผง ใช้เป็นยาใส่แผลสดแผลเรื้อรัง 11. ใบอ่อนใช้รับประทานเป็นผักได้ 12. ใบใช้เป็นอาหารสัตว์เช่นวัว ควาย 13. ใยจากเปลือกต้นจะมีความเหนียวและคงทนกว่าปอ สามารถนำมาใช้ทำเชือกทำกระดาษห่อของ แต่เส้นใยสั้น เมื่อทำแล้วจะได้กระดาษที่มีคุณภาพต่ำและยังใช้ทำหมันยาเรือได้ด้วย 14. เนื้อไม้ของต้นปอทะเล มีความถ่วงจำเพาะ 0.6 สามารถนำไปใช้ในงานไม้ได้ เช่นการทำเรือ 15 ใช้ปลูกเป็นไม้ประดับทั่วไป ในแถบเอเชียจะนิยมนำต้นปอทะเลมาทำเป็นบอนไซ ขอกล่าวขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เม็ดไทย หากมีข้อมูลหรือการพูดที่ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย